วันนี้ก็มารีวิวพระนะครับ <coughs> ตอนนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เพิ่งได้มาครับ เป็นพระบ้าน ยังไม่ได้ไปเช็คเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูนะครับ สวยนะครับ เนื้อทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ หลวงพ่อเงิน นี่น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดองค์เล็ก ตอนนี้ก็ ทองเหลืองหรือทองไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพิ่งเอามา นี่ครับองค์เล็กๆนี่เดียว สวยนะครับ ดูด้านหลัง ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าวัดไหนนะครับ มีต่อโค้ดด้วยนะครับ เก่าอยู่นะครับเพิ่ง เป็นพระประธานสวยนะครับอันนี้ พระเก่าเลยอันนี้ สวยมากครับ ชุดนี้ก็เป็น พระครูสาครนะครับ คมมากครับอันนี้ คมลึกพ.ศ. 2532ครับตัวนี้ สวย แต่ตอนนี้ไม่ได้แกะออกจากกรอบนะดูไม่ออก เหมือนแบบเป็นใบโพนะครับ สวยนะครับ นี่ก็สวย ดูไม่ออก ต้องแกะออกจากกรอบ ตัวนี้ก็ผ้าใหม่ ปลิว ตัวนี้ปิดตา ตัวนี้ไม่แน่ใจครับ ตัวนี้ปิดตาตัวนี้ สวยทุกองค์เลยนะครับ นี่พ่อเงินต้องไปเช็คก่อนนะ อยากให้พี่บอยท่าพระจันทร์เช็คให้นะครับ
โอเว่นเธอคุยกับใครอ่ะ
พ่อเงิน
เธอคุยกับเพื่อนเหรอ อ๋อโอเค
ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้
ฉันนึกว่าเธอคุยคนเดียวไอ้ตั้มมันก็ไปแล้วนะ
ตัวนี้สวยครับ
พี่บอยขอลงทุนสัก50,000สิ
แค่นี้นะครับ
เอามากู้สัก 50,000
ขอบคุณครับที่รับชม